4. สังคหิเตนะสังคหิตปทนิเทศ 187 ธรรมเหล่าใด สงเคราะห์เข้ากันได้กับสมุทัยสัจ มรรคสัจ โดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ธรรมเหล่าใดสงเคราะห์เข้ากันได้กับธรรมเหล่านั้น โดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่ง 188 ธรรมเหล่าใดสงเคราะห์เข้ากันได้กับอิตถินทรีย์ ปุริสินทรีย์ สุขินทรีย์ ทุกขินทรีย์ โสมนัสสินทรีย์ โทมนัสสินทรีย์ อุเปกขินทรีย์ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ อนัญญตัญญัสสามีตินทรีย์ อัญญินทรีย์ อัญญาตาวินทรีย์ อวิชชา สังขาร เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย ผัสสะเพราะสลายตนะเป็นปัจจัย ตัณหาเพราะเวทนาเป็นปัจจัย อุปาทานเพราะตัณหาเป็นปัจจัย กรรมภพเพราะอุปาทานเป็นปัจจัย โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ สติปัฏฐาน สัมมัปปธาน อัปปมัญญา อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด ผัสสะ เจตนา อธิโมกข์ มนสิการ เหตุธรรม เหตุสเหตุธรรม เหตุเหตุสัมปยุตตธรรม อาสวะธรรม สัญโยชนะธรรม คันธธรรม โอฆธรรม โยคะธรรม นิวรณธรรม ปรามาสธรรม อุปาทานธรรม กิเลสธรรม กิเลสสังกิเลสิกธรรม กิเลสสังกิลิฏฐธรรม กิเลสกิเลสสัมปยุตตธรรม โดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ธรรมเหล่าใด สงเคราะห์เข้ากันได้กับธรรมเหล่านั้น โดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่ง สังคหิเตนะสังคหิตะปทนิเทศ จบ